คมเมื่อวานนะครับ เรายังเป็นอันดับหนึ่งของประเทศอยู่ดี แสดงว่าเราไม่เคยตกชั้นเลยครับ แต่ไม่ใช่เรื่องที่น่าภูมิใจ เราจะต้องต่อสู้ไปกับมันนะครับ แนวทางของผมและทีมงานที่คิดกันไว้คือเราต้องสร้างเครือข่ายวัคซีนไซเบอร์ สร้างเครือข่ายองค์ความรู้ให้กับประชาชนในพื้นที่นะครับ สร้างกลุ่มองค์กรที่จะคอยสนับสนุนเจ้าที่ตำรวจในการที่จะป้องกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรห้างร้าน หน่วยงานราชการหน่วยงานเอกชนต่างๆนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่ของเราเข้ามามีส่วนร่วมนะครับ ในการที่จะประชาสัมพันธ์และก็ป้องกันอาชญากรรมทางออนไลน์นะครับ โดยมีทางฝ่ายเจ้าที่ตำรวจหรือว่าคณะกตตรเนี่ยเป็นผู้ขับเคลื่อนนะครับ เรามีตำรวจอยู่ในทุกพื้นที่นะครับ โครงการหนึ่งตำรวจหนึ่งชุมชนนะครับ แต่เรายังขาดการเชื่อมโยงข้อมูลเหล่านี้ ขาดการส่งต่อนะครับ ในการจัดการให้ความรู้และความเข้าใจในเรื่องของอาชญากรรมไซเบอร์กับคนเหล่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เป็นโอกาสอันดีที่จะนำเสนอแล้วก็ให้ ตำรวจนะครับได้มีโอกาส
ขอบคุณนะครับท่านนายกอบจนะครับนายกแจ๊สของเรานะครับ ก็พี่ยุทธครับที่กรุณานะครับที่ได้มอบสถานที่นะครับในการสร้างแฟลตตำรวจเฟสหนึ่งห้าสิบห้องนะครับทำให้พี่น้องข้าราชการตำรวจเราเนี่ยโดยเฉพาะตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ยมีที่อยู่อาศัยนะครับไม่ลำบากเรื่องของจะต้องไปเช่าอยู่นะครับทั้งที่บางคนเนี่ยเงินเดือนมีแค่ สองพัน บาทเองนะครับแล้วก็เลี้ยงทั้งลูกทั้งเมียเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็บรรเทาความเดือดร้อนได้ไปมากเลยนะครับต้องกราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ
ครับ ครับพี่บอกแผนแผนหน่อย
จะพูดหน่อย ครับ ในนามของที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนะครับ โดยการนำของท่านพลตำรวจโทคำนวณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ ที่ท่านได้มอบที่ดินแล้วก็มีความรู้สึกรักตำรวจ แล้วก็ยินดีกับที่ดินแปลงนี้ที่ให้ตำรวจ ที่ทำแปดห้าสิบห้องเลยนะครับ ถ้าไม่มีพี่แจ๊สปทุมธานีก็คงไม่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ ผมเองนะครับจ่ายุทธก็เดินตามรอยของลูกพี่นะครับ วันนี้ได้เห็นตำรวจรู้สึกอบอุ่น แล้วก็ดีใจกับสิ่งที่ได้มา ตำรวจเงินเดือนน้อยนิดครับได้ที่อยู่อาศัยที่ไม่ต้องเสียเงินเช่าเนี่ย เป็นสิ่งที่ดีสุดในชีวิตแล้วนะครับ
ครับ
บุญกุศลเนี้ยนะครับ ขอส่งให้ลูกพี่ท่านคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างของเราเจริญรุ่งเรืองนะครับ เป็นนักการเมืองที่ยิ่งใหญ่ และเราไปด้วยกันนะครับ เราพี่น้องกันขอบคุณมากครับ
โอเคครับ